เรามากันที่ร้านเล้งติ่มซำครับผม
อือหือ
เราจะมากินทำสถิติกันนะ
อ่าไม่ได้ทำมานานละ
ซึ่ง 100 เข่งมาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
2 ชิ้นติด
แล้ววันนี้นะเราจะกินให้เป็นแบบเป็นสถิติของร้านเลยกัน
ง่ายๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมใน EaterCnx ครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
วันนี้ครับผมพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ถนนสันกำแพงใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
อยู่กันที่สันกำแพงวันนี้เรามากันที่ร้านเล้งติ่มซำครับผม ก็วันนี้เราจะมากินติ่มซำกันที่ร้านเล้งติ่มซำซึ่งวันนี้เราจะมากินทำสถิติกันนะ
ครับ ไม่ได้ทำมานานละ
ซึ่ง ใช่
สถิติไม่ได้ทำมานานละ
ไม่ได้ทำมานานมากก็ผมต้องขอบอกกันเลยว่าเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือเป็นนักกินระดับต้นๆของประเทศนะครับ
โอ้ย
แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ก็น่าอยู่แถวล่างไหม
เหมือนจะตกอันดับ
อันดับที่ประมาณถ้ามี100อันดับตอนนี้อยู่ประมาณ95
เกือบจะหลุดวงโคจรละ
ใช่ครับผมเกือบอีกนิดเดียวจะหลุดวงโคจรแล้วนะ
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับผมว่าพวกเราเนี่ยจะยังกินกันได้กี่เข่งอยู่ เดี๋ยวเราไปคุยในร้านว่าเราจะเปิดหัวสักกี่เข่งดีสัก
โอเค
4,500 เข่งก็ไม่เยอะ
พี่กล่าวว่าสัก
ชิวๆเนาะ
3,000 นะเอา 4,000 เลย 4,000 ก็ได้นะ
มันก็ไม่เยอะนะพี่สบาย
โอ้ยครับ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารในร้านกันดีกว่าป่ะผู้ชม let's go ตอนนี้เมื่อกี้เราก็เข้าไปดู
มาครับผม ครับ
เมนูอาหารไปดูปริมาณมาคร่าวๆแล้ว
อยู่ข้างหลังเรานี่เอง
ใช่ไปดูมาแล้วว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่เท่าที่เราดูก็สักเท่าไหร่ก่อนดีพี่เปิดหัววันนี้
4,000 สัก100ไหมอ๋อสัก100ไหม
พี่ก็เวอร์ไป
เมื่อกี้เราบอกว่าไงนะ
เมื่อกี้เราเวอร์ตอนนี้พี่เวอร์
เมื่อกี้เราเวอร์เอาสัก100
สัก100โอเคงั้นเดี๋ยวเราสั่งไปก่อนสัก100เข่ง
เข่ง ได้ฮะ
คือถ้าไม่อิ่มมันสั่งต่อได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าไม่หมด
ถ้าไม่หมดมันเครียด
มันไม่ใช่บุฟเฟ่ด้วย
แต่ไม่ใช่บุฟเฟ่นะมันเสียดายของใช่
ใช่
ใช่พี่แบงค์ก็ไปสั่งเลยแล้วกันพี่เดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะครับท่านผู้ชมไป
ลุยเลยดีกว่าครับผม มาทำสถิติกัน
ตอนนี้ก็100เข่งมาอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับผมก็
ใช่ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่เราสั่งติ่มซำไปเนี่ย100เข่งอ่ะเราไม่ได้มีแค่ติ่มซำนะ
ใช่ครับผม
มีอย่างอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชม
นี่กระเพาะปลาปอเปี๊ยะสด
คือผมมาคิดไว้ว่าเดี๋ยวหมดนี่จะสั่งเพิ่มมาอีกสักนิดนึง
ก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ว่าหมด
ไม่แน่ว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่ม คือแบบเรากินไม่หมดเฮ้ยแต่เขาไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นี่
เขาไม่ได้บุฟเฟ่ต์นะครับผมต้องบอกกันก่อนนะ
ครับผม
ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเรากินเยอะเราก็เสียเยอะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
เฮ้ยเราประมาณว่าเราจะกินน้อยๆแบบเราจะได้เสียน้อยๆก็ได้นะ
อ้างอีกละโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนเริ่มกินกันผมขอเตรียมความพร้อมสักหน่อยพี่
มา
ขอจิบชาหมักบีทาเก้นตัวใหม่ตัวนี้สักหน่อยครับผม เพื่อเป็นไอการเตรียมความพร้อมในการที่ผมจะกินจุวันนี้นะ ขอเตรียมพร้อมสักหน่อย หอมเปรี้ยวหวานชื่นใจสดชื่น
มาพร้อม
พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมละมาเรายังไม่ทันกินเลยว่ะพี่
รถพยาบาล
เขาเตรียมรับใครพี่ มากินเลยนะ
โอ้ยของแนทเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เป็นปลาเหรอ
น่าจะปลาครับ
ของพี่นี่พี่ชอบไข่เค็ม นี่
อุ้ยอร่อยมาก
ของพี่เป็นไข่เค็มพี่ชอบเป็นไข่เค็มฮะ
อุ้ยอร่อยว่ะ
ไข่เค็มอร่อยมาก คือเราจะจริงจังแบบกินจริงจังนะวันเนี้ย
ใช่ จริงจังแบบไม่พูดแล้วนะจะไม่พูดแล้วนะ หมูกุ้งเลย
โอ้ย อันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย เฮ้ยมันใช่น้ำจิ้มเขาไหมเนี่ย
น้ำจิ้มครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ต้องจิ้มแล้วพี่ อร่อยมาก
นี่เป็นหนึ่งจีบปู
ใช่ครับ
นี่ อันนี้อร่อยไม่รู้ชื่อ ชอบอันนี้ชอบ
อุ้ย easy อ่ะ
อร่อยอร่อย
ผมว่าสบาย
สบายไม่เคยกินสบายเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียว
อุ้ย
แป๊บเดียว <laughs>
แล้ววันนี้นะเราจะกินให้เป็นแบบเป็นสถิติของร้านเลยกัน
ง่ายๆยังรู้สึกเหมือนไม่ได้กิน <laughs> อร่อยมากเลย สามชั้นเห็ดเข็มทองอ่ะ
โอ้ย รสชาติดีนะ
อร่อยมากพี่
นี่กุ้ง น่ากินมาก
บอกแล้ววันนี้กินอย่างเดียว
วันนี้เราจะเต็มที่ฮะ โอ้ยนี่กุ้ง
โอ้โห ดอกนี้
ดอกได้อิ่ม
<laughs> ดอกใหญ่มาก
อร่อยมาก
2 ชิ้นติด บอกเลยว่าง่าย เติมพลัง
มีหยกหมูแดง
อุ้ยมีน่ากิน ของเขาดีจริงๆ
นี่ เบือก
โทรศัพท์เข้าอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้าโคตรฟินอ่ะ
ซาลาเปาอ่ะ ซาลาเปาพี่
มา
ซาลาเปาไส้หวาน อร่อย อร่อย เต้าหู้อ่ะ มัน
อันนี้เป็นมันทอดอ้าวอะไรนะ
หัวผักกาดทอด
หัวประกาศ อ๋อขนมหัวประกาศ คนกินไม่รู้คนรู้ไม่ได้กิน
อืม
โอ้ย เฮ้ยเน็ต
ครับ
เราได้ซื้อติดตู้เย็นบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ซื้ออะไรพี่
นี่ไง
ไม่เลยพี่ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมมีอะไร
อย่างที่พี่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็คือมันทรมานมากกรดไหลย้อนเนี่ยตั้งแต่พี่ซื้อเบียร์เก้นมาติดตู้เย็นไว้แล้วก็กินเป็นประจำตอนนี้กรดไหลย้อน
ครับ ครับพี่ อ่า ครับพี่ เป็นหนักกว่าเก่า
หาย <laughs> คือหายจริงๆนะเพราะว่าเขาช่วยหายอันนี้หายจริงๆเพราะว่า
หายเหรอ อืม
ตอนแรกๆพี่กินมันก็เริ่มบรรเทานะแต่ตอนนี้กินมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ กดไหลย้อนเลยนะ
ใช่จริงจริงใครเป็นนะมันทรมานลองกินดูนะ
อืม ภาคหลังนี่ผมก็เป็นบ่อยอยู่เดี๋ยวผมต้องมาซื้อมาลอง มา
โอ้ยนี่ปู
ผมกระเพาะ ปลา
นี่ผมใช่ปู โอ้ย
นอกเมืองรถซิ่งเยอะ
แวนเยอะแวนเยอะ
อืม
อร่อย โอ้โห
เอาดิพี่
มากินเป็นเพื่อน
ผมหยิบให้
เฮ้ยกระเพาะปลาอร่อยว่ะ
อร่อยมาก
มือจริงๆกระเพาะปลาอร่อยมาก
โคตรอร่อย
เมื่อกระเพาะปลาอร่อยมาก
เออ ผมจะถามพี่ ชาหมักบีทาเก้นตัวเนี่ยมันมีส่วนช่วยในเรื่องแบบตัดเลี่ยนแก้เผ็ดแล้วก็ทำให้ไม่เสียดท้องเวลากินเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ผมถึงว่าเพราะวันนี้เนี่ยผมกินแล้วผมเนี่ยดูดิผมกินไปเยอะมาก
อุ้ยคนละเป็น 30-40
ตอนนี้ยังไม่มีอาการแบบเผ็ดเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้กินเผ็ดกันวันนี้ <laughs> หยอกหยอก
ไม่มีเผ็ดนะ
ไม่มีเผ็ดไม่มีมันไม่รู้สึกเลี่ยนแล้วมันไม่เสียดท้องนะวันนี้ก็เลยถามพี่แบงค์ไงว่าแบบมันมีอะไรทำไมมันถึงช่วยได้
นี่เลยครับเขาไม่ได้มีดีแค่นี้ครับเพราะว่าชาหมักของบีทาเก้นเนี่ยเป็น
ครับ
kombucha ที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิตที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะฮะเป็นมีประโยชน์ต่อร่างกายลำไส้
ครับพี่ บะหมี่หมูแดง
นี่
<laughs> ใช่ไหม
อันนี้เลยฮะ
ทีเด็ด
ปอเปี๊ยะสด ราดเลย
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่
เขาราดมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันคือน้ำจิ้มมันแหละ เฮ้ยหรือว่าน้ำจิ้มติ่มซำวะ
มันราดมาอยู่แล้วอ่ะพี่ มันราดมาอยู่แล้วพี่เห็นไหมมันเต็มเลยน้ำจิ้มอ่ะ
มันคือน้ำจิ้มดำๆว่าจิ้มอีกรอบ
พี่แม่งไปราดอีก
คิดว่าเราจะสั่งเพิ่มได้อีกไหมเนี่ย
ผมว่าไม่
เราไม่ควรสั่งแล้ว
โอ้ย ผมก็ว่า ผมกินไปแล้ว รู้สึกอ่ะพี่ลองกินดูก่อนเดี๋ยวผมบอก มันมีกระดาษ
มันมีกระดาษ
ไม่นี่ แล้วดูคือผมเละหมดแล้วนะ
เริ่มรู้แล้วแม่งไม่บอก แม่งรู้แล้วก็ไม่บอก กินแล้วก็ไม่บอก
รอทุกพี่ ไม่ผมไม่เห็นไงคือแบบนึกว่าเขาแกะให้แล้วไง
เอาแล้วจะออกไงเนี่ย
ก็กิน ให้กินด้วยกัน
มีด้านเดียวปะเนี่ย
ไม่ยอม
ด้านเดียวสองด้าน
มีด้านเดียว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 
อ่า
ไม่มีด้านเดียวด้านเดียว
โคตรเร็ว
ร้อนแล้วร้อนแล้ว เคลียร์ต่อพี่เคลียร์ต่อใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
อันนี้ของโปรด
ผมอยากให้ทุกคนดู ผมชอบลูกนี้พี่เปิ้ลมาก ดู
พลิก ทอด
สวัสดีครับผมไปดูแหนมเอาเลย
อืม ตอนนี้ก็คือแบบเหลือแค่ของทอด แล้วเราจะไม่สั่งละเพราะว่าตอนนี้เราก็หนักแล้วนะ
นี่อะไรพี่
โรตีเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ขึ้นด้วยต้อมเลย เป็นไรอ่ะ
โอ้เนี่ยกุ้งนะอร่อยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยกุ้งเหรอ
มันเหมือนแบบอร่อยมากพี่ เหมือนโรตี ที่ใส่กุ้ง
จริงดิ
โหอร่อย
ไปเป็นหมูอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
หมูยอหมูยอหน้าตัก
เมื่อกี้ก็หนึ่งนะ
ใช่ครับ อร่อย
ขนมไม่ใช่
อร่อยมาก มาพี่งั้นเดี๋ยวเราสรุปกันก่อนว่าวันนี้เนี่ยเรากินไปคนละเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่คือวันนี้เนี่ยเราสั่งไปตั้งแต่ต้นเลยอย่างที่บอกคือสั่งไป100เข่ง
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยที่เรากินไปก็จะมา100เลยนะคือไม่ขาดไม่เกินเพราะว่าเราไม่ได้สั่งเพิ่ม
ใช่ครับแล้วถ้าเขาเกินมาเราจะจ่ายแค่100เข่ง
ใช่แค่100เข่งใช่เพราะเราสั่งไปแค่100เดียว
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็อย่างอื่นที่เหลือนี่ก็แบบจ่ายแยกนะครับเป็นกระเพาะปลาอะไรพวกนี้ครับ
อร่อยนะ
อร่อยมากกระเพาะปลาเอาไปสด
แต่กระเพาะปลานี่ขึ้นชื่อเลย
สำหรับใครที่อยากตามเรามากิน ร้านเล้งติ่มซำนะครับผมก็อยู่ที่ถนนสันกำแพงนะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าสายใหม่สายเก่าสายใหม่ป่ะ
สายใหม่ครับ
ถนนสันกำแพงสายใหม่เลยห้างพอมเมนาด้ามาอยู่ซ้ายมือ
ติดถนนเลย
ติดถนนเลยนะครับผมเล้งติ่มซำใหญ่ๆเลย
ใช่ครับผม
ก็ตามพวกเรามากินได้หรือลิงก์แฟนเพจตรงนี้นะผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยและสำหรับชาหมักบีทาเก้นคอมบูชาชาตัวนี้นะครับผม สั่งซื้อที่ไหนพี่
ตอนนี้นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นมีขายแล้ว
มีขายทั่วประเทศเลย
ใช่ครับมีขายทั่วประเทศเลยแต่เซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้ของแบบว่าแทบจะหมดเลยนะเพราะว่า
ของขาด
ของขาด
คือลงปุ๊บหมดนี่
ลงปุ๊บหมด
แสดงว่าช่วงนี้ฮิตมาก
ช่วงนี้กำลังฮิตเลย
แต่รสชาติเขาดีจริง
รสชาติเขาดีแล้วก็เขาช่วยเรื่องลดกรดจุกเสียดตัดเลี่ยนตัดเผ็ดแล้วก็กรดไหลย้อนที่พี่เป็นที่พี่บอกตอนแรกนะ
เพราะว่าเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับผมที่สามารถช่วยในเรื่องลำไส้ทำให้เราขับถ่ายดีขึ้น
ดีมาก
ก็ถ้าใครไปซื้อเซเว่นอ่ะเรียกว่ายังไงไปซื้อเซเว่นแล้วแบบไปเมื่อไหร่ก็หมดไม่ทันสักที
ครับ
ผมทิ้งลิงก์แฟนเพจของเขาไว้ให้เป็นสาวบีทาเก้นตรงนี้เลยนะครับผม
ครับผม
ก็คือสามารถสั่งผ่านตรงนี้ได้เลยครับผมและสำหรับร้านค้าร้านไหนนะครับผมที่ขายอาหาร ที่ยังไม่มีแบบเครื่องดื่มตัวนี้นะครับผม
ร้านขายของชำก็ได้นะ
ถ้าอยากจะเอาไปขายก็ติดต่อที่แฟนเพจเขาได้เลย
ครับผม
เป็นเครื่องดื่มที่มาแรงแห่งปี 2556
สำหรับวันนี้ถือว่าสถิติเราก็โอเคนะ
โอเคพี่ก็คือก็เยอะกว่าคนธรรมดานิดนึงเยอะกว่าเด็ก2 ขวบหน่อยนึง
อันนี้คือเราต้องภูมิใจใช่ไหมเยอะกว่าเด็ก2 ขวบ
ก็เก่งกว่าเด็กมันก็ถือว่าเก่งกว่า
ก็คือ3 ขวบนี่คือกินเยอะกว่าเรา เราว่าเราเก่งกว่า2 ขวบ
เก่งกว่าเก่งกว่า อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมชาหมักบีทาเก้นซื้อติดตู้เย็นที่บ้านท่านไว้ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
วันนี้แนทและพี่แบงก์ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่เทปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ